อะไรนะ
ข้าไปห้า
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องโบ๊ทไดมารู้นะครับผมวันนี้ผมได้ไปทำการบ้านมาแล้วครับผมได้ไปอ่านนามสกุลของชื่อช่องเขามาเรียบร้อยครับวันนี้เราก็จะมาเล่น AirDrop ลูก tier B กันนะครับผมอยู่ในประเทศ courgarcity ลูกของ3 ทุ่มนะครับ มันจะเป็นยังไงเรารอรับชมได้เลยครับผม เจอกันท้ายคลิปครับรุ่นวัยรุ่น
แต่ผมเก็บวินเจนไป3มาตอนบ่าย
เดี๋ยวเราปล่อยให้เขารีเลยนะ
พี่แก๊ป
เขาบอกว่าเขา
ปฏิฟงฟรี
ว่ามันแจ้งควยฟ้าเนี่ยล่าสุดฟ้าเห็นยัง
อยากไปหน้ารอแล้วเลย
ใช่เขาบอกให้พี่เลยเป็น boxing โบ๊ทบอก
เฮ้ยดูถูก ทำได้แค่ท่า
ผมปาระเบิดไป3 ลูกแล้วอะ แต่ในตัวมันยังปาได้อยู่อีกอะ
ขึ้นเลขหนึ่งอยู่ปะ
เลขหนึ่งครับเลขหนึ่งเลย
เอ้า ของผมไม่มีเลขอะ
ใช่พี่ปาไป3 ลูกเลยนี่
เออมันเขาไม่ใส่กันวะ
เราปาแต่เราไม่ต้องเข้าอะเราไม่ต้องเข้า
ผมตัดอยู่เนี่ย
ของโบ๊ทมันหลุดคำว่าอะไร
พูดพูดคุยเลยโซเซ
วิ่งไปไหนพี่โบ
มีไฟแรกเลยไฟแรกเลย
วิ่งขยับไป
พูดคุยเลยโซเซแล้วหลายรอบ
ฮัลโหล
อ๋อให้ผมเปิดเหรอ
ไอที่มันด่ากันเนี่ยเขาไม่ตัดแต่ไม่ใช่เลย
ตัด
ดิ
จะตัดยังไงอ่ะ มันถ้าเขาตัดอ่ะเขาก็ต้องติ๊กปะป๋าใช่ปะเหมือน story ใช่ปะแบบว่าให้ติ๊กเขียวติ๊กแดง
ไม่นี่มันตัดแต้ มมาคุยแล้วมันบอกว่าถ้าเหมือนแบบผิดกฎก็ตัดแต้มอ่ะ
อ๋อ
ไม่แต่ไฟสามมีคลิปมันด่าป่ะครับมีคลิปมันก็เจ้าแล้วก็ไปแจ้งไฟหนึ่งแล้วก็ได้เพิ่มอีกหนึ่ง
แล้วไหนคลิปเย็ดแม่ล่ะ มีไม่ใช่หรอเย็ดแม่มันอะ
เย็ดแม่ไม่โดนมันต้อง3 รอบติดของเรายังไม่ถึงเลย
แล้วมันต้องสามรอบติด
มันบอกไม่เป็นไรมันบอกมันจะเอาคลิปด่าพ่อ
ไอ้คำว่าเย็ดแม่มันต้องสามรอบติด
รอบสองเกือบจะมีรอบสามนี่คือโดน
บอกแล้วใครจะหลุดอ่ะมึงไม่ต้องบัฟไอ้เฮ้
คำว่าพ่อก็ไม่โดนนะดูแล้วอ่ะพ่อ
ไม่โดนพี่เอาอะไรไปโดนวะแค่พูดคำว่าพ่อคำเดียว
แล้วคำบุปการีนี่มันต้องโดน3 รอบเหรอ
ไม่พ่อไม่เกี่ยว3 รอบมันแต่ว่าคำว่าพ่อมันไม่ได้ด่าพ่ออ่ะไม่ได้พ่อตายหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ไอ้คำพ่อไม่โดนด่าพี่
story ใช่ครับ เกิน3 รอบถึงอันนี้นะ
ถ้าสมมติว่าด่าเฉยๆแบบไม่มี story อะ
ถ้าเขาแจ้งก็น่าจะโดนนะ
เราดูมันแจ้งมาเรื่อยๆเราเตรียมหลักฐานไว้เราดูมันแจ้งมาเรื่อย
ๆเนี่ยถ้ากล้าไปบอกว่าอ๋อผมบัฟอยู่ครับแล้วพ่อผมเดินมาพอดีผมเลยว่าพ่อ
ใช่แต่ก้าก็เรียกเลย บอกว่าเรียกพ่อเนี่ยพ่อในแก๊งเนี่ยก็หาละคน
ๆไม่แต่คำมันต่อกันเว้ย
ใช่คำมันต่อกันไปเลยไงเวลาพ่อมึงอ่ะมันคำว่าลุงมึงมันสัตว์
ไม่มันไม่มีคำว่ามึงไว้พี่
ใช่แต่เหมือนเราไปกำลังให้ออกคำว่ามึงแต่ว่ามันหลุดไปแล้วอ่ะมันหายไปแล้ว
มันตัดไปแล้วพี่พอน้องรู้ว่าน้องหลุดปุ๊บคำว่าพ่อปุ๊บกูไม่ตัดทันที
มันก็ยังไม่ได้ด่าไง
คำว่าพ่อไม่น่าโดน
แต่มันก็ยังไม่ได้ด่านะ
แต่ของพี่แก๊ปอะชัดเจน
แต่ของพี่แก๊ปอะมาแน่นอน
ตีมาทำระเบิดหล่นนะตรงนี้สะดุ้งเลยนะ
ใช่แล้วเขาด่าไฟไหนไฟสามหมดเลยใช่ไหมที่เราด่า
ไฟหนึ่งก็มีผมกำลังตัดอยู่แป๊บนึงจบ airdrop ผมไปตัด
ไฟสองนี่กำลังดูอยู่ไล่ดูไฟสอง
ไฟสองผมว่าไม่ค่อยได้ด่าหรือเปล่าเราล่วงกันหมดอะไหลไปหมดอะ
ไม่แต่พูดถึงเนี่ยมันตายอ่ะมันไม่น่าแจ้งได้ด้วย
จริง
แต่กูมีคลิปตอนไม่ตายอ่ะ
มันจริงๆอ่ะมันต้องเอาคนไม่สลบแจ้งอ่ะ
จริงอันนี้จริง
ลองไปแย้งมาดูดิ
ในโลเพ300นะครับ เรื่องเหตุการณ์นี้คุณสลบอยู่คุณไม่สามารถจำความได้นะอันนี้มันคือความฝันของคุณที่คุณเห็นอ่ะ
หูแว่วพี่หูแว่วหูแว่ว
ไม่ใช่ความฝันพี่นรกนรก
แล้วเมื่อไหร่เวนจินเขาจะไปเปิดสักทีวะนะ
แต่ที่กูมีอ่ะกูยังไม่ตายด้วย ยังไม่ได้ตัด
เดี๋ยวพี่ค่อยคุยหลังจบไปรอเดี๋ยวไปสภากัน
มาเล่นเลยไม่ต้องแจ้ง
เล่นเลยเล่นเลย
ก็เดี๋ยวไปถึงคุยเสร็จปุ๊บรอแม่งต่อเลยพี่
ไม่ไงพี่เอาแต้มคืนมาไง
ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวไปคุยกันให้มันจบก่อนเรื่อง
ไม่แจ้งเราเสียฟรีอย่างเดียวอ่ะ
พอจบปุ๊บเราก็เปิดแม่งต่อเลย
ผมมือลั่นเลยนะ
ถามมาเลยจะเล่นหรือเปล่า
นี่นะผมไม่พร้อมผมไม่มีของแล้ว
ไม่พร้อมแต่กูพร้อมมาบอกไปพี่
ไม่พร้อมเลยกูพร้อมอ่ะ
บ้านอ่ะ
มันคุยกับพี่โปว่าไงผมเห็นพี่โปยืนคุยอยู่
บอกมึงไม่พร้อมมึงก็อยู่ในประเทศไม่ได้อะเจอในประเทศมึงก็โดนกูปล้นอะแค่นั้น
แจ้งเลยครับ ถ้ามีหลักฐานตรงไหนแจ้งได้เลยผมยอมให้แจ้งทุกอย่างเรื่องเพศเรื่องอะไรแต่คำว่าพ่อผมรับไม่ได้ครับคำว่าพ่อหรือเปล่า
คือมันไม่มีคำว่าแบบพ่อมึงตายด้วยซ้ำอ่ะไอ้เหี้ย
เรียกพ่อรับไม่ได้
ไอ้ลูกคนหนูนี่
แจ้งเลยครับบอก
ไอ้บ้านทรายทอง
ไอ้เหี้ยกูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะใจเย็นแต่คำว่าเย็ดแม่กูด่าแม่งอย่างนี้เลยแต่คำว่าเย็ดแม่มันด่าได้3 คำครับสภาบอกกู
ว่าแต่เขาจะเปิดกันยังไงพี่ใจน้องอยู่สภาแล้วตอนเนี้ย
แล้วพี่ด่าไปกี่คำ
จันโบส
คั
นเดียว
มันโหลดไม่ได้มันนี่เลย
ใจกูไปหมูกระทะแล้วเนี่ย
มันโหลดไม่ได้อะมันติดว่าการลิขสิทธิ์อะคลิปอะมันตัดไม่ได้อะ
อันนี้เรารออะไรอ่ะรอเขาบวกกันเหรอ
มันไม่รู้อ่ะมันโหลดจาก stream ได้ไหมของจันโบสอ่ะ
แล้วเขาไม่บวกเราเข้าเองไหม
อย่าเพิ่ง
มันโหลดแล้วมันคือว่าไอเนี่ยไม่สามารถดำเนินการวิดีโอได้ชั่วคราวเนื่องจากติดลิขสิทธิ์
ไอ้เหี้ยกูอยากรู้จัก
ของผมอ่ะมันโหลดมันขึ้นว่าติดลิขสิทธิ์อ่ะมันโหลดไม่ได้อันล่าสุดอ่ะ
ฮัลโหล
มันเป็นเพราะอะไรวะผมก็ไม่ขึ้นนะเดี๋ยวผมลองเปิดเป็นสาธารณะให้ดูก่อน
ลองเปิดสาธารณะที่ผมเปิดสาธารณะผมขอลอง
เปิดให้แป๊บ
ใช่เขาบอกว่ารอรีนะ
ให้เขาเอา
พี่โปเอ็กจะเข้าเอ็กเข้าเขาบอกรอเขารีนะเขาบอกรอเขารีด้วย
โอเคเดี๋ยวเราปล่อยรี
เกมไหนชนะก็รอ
เราว่าลำมันต่อ
โอเคแป๊บนึงนะ
จำดาราได้ป่ะไอเนี่ย
มาโลดดารา
เออเฮียกูหักอกดารา
มโนไอสัตว์
วะกูถามจริง
ไอ้เพื่อนไม่บอกมันด้วย
ไม่ใช่มันไม่ใช่หรอไม่ใช่มันใครก็ไม่รู้
ดาราเหี้ยอะไรมโนจัด
ดารามาจีบหนูพี่หนูเขินจิบหายเลยว่ะ
เราปล่อยเขารีนะปล่อยเขารีนะ
ดาราเหี้ยอะไรมโนเหี้ยหมาเฝ้าบ้านกูยังดังกว่ามันอีก
ไม่เป็นไรหนูหักอกดาราให้แล้วพี่ไม่ต้องกลัวหรอก
เสีย
แรง
เหี้ยหมาเฝ้าบ้านเลย
เสียเลย
บอกไปไล่ทำไม
ไอ้เหี้ยปั๊มน้ำมันข้างบ้านเรายังมีคนมาแตะแวะมาเติมไอ้เหี้ยยังมามีคนมา เว้ยของมันใครทักทายบ้างปะวะไม่เห็นมีเลย
ไม่มีไอ้เหี้ยกูเข้าไปผ่านๆอ่ะพี่ stream มันอ่ะ
เหี้ยจบเนี่ยก็ไปนอนถังขยะเหมือนเดิมเลยสัตว์
เฮ้ยมันนอนอยู่นี่ไม่ใช่หรอคาสิโน
ใต้สะพานลอยโบ๊ท
โอ้สภาพเหี้ยอะไรมีคาสิโนนอนเหรอไอ้เหี้ยนั่นนะ ไว้นอนข้างถังขยะปั๊มน้ำมันตรงทะเลทรายก็หรูแล้ว
ดีนะที่นี่ฝนไม่ตกฝนตกมันเปียกแล้วเปียกทั้งวัน
เหี้ยเปียกตูดไอ้เหี้ยนั่นนะ
มีร่มตึกตั้งคาสิโนอยู่มีร่มอยู่
เดี๋ยวว่างๆวะจะหาซื้อซีมาไปให้มันนะ
พี่บางไปปล้นแม่งเลยเวลาพี่วันเนี้ย
ครั้งล่อแล้วเหรอพี่
เออเหี้ยแม่งไม่มีบ้านไงตัดนอนเปียกทุกคืน
หากับการแข่ง
แม่งน้องเดือดอ่ะเดือดจัดเลย
ทำแล้วก็ทำเลยให้มันแข่งจบก่อน
ใครว่าคนที่ไม่ได้แข่งหาบัตรประกันรอไปเลย100 ใบอ่ะกูจะเล่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่ภาพบอกตัวเองเป็นดาราคูก้า
เอาผมออกแก๊งด้วยผมไม่มี
อีคนไหน
อีหัวดำอีหัวดำ
ผู้หญิงใช่ปะ
กล้าพากูทำด้วย
ได้เพื่อน
แล้วผม
รับเลยมึงได้เงินมาไม่ใช่หรอมึงได้เงินมาเท่าไหร่มึงรับเลยมึงโอนรับเลยบัตรประกันอ่ะใบละ200,000เพื่อน
ไปกินยาวิ่งรอเฮียอะไรอ่ะจะรอมาดีทุกคน
บอกเขาเรียนดิพี่
ไอ้ปอยบัวคนเดียวเหรอจริงไหมบัว
เขาซ้าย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 
โอ้ย
เข้ามาเราเข้ามาซ้ายเยอะนะ
โซนโซน
โซนโซนเข้ามาแล้วโซนโซน
หักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อย
ขอโทษครับ
หักซ้ายหน่อย กลับมาหน่อย
เอาคนนี้ก่อนไป
แนวแนวบัวพี่เอ้ยบัวพี่บัวพี่เอ้ย
ไปไปตีตัวอื่นเลยไปไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายสวยครับ
จุบกลาง
กันหน่อยกันหน่อย
โทษพี่โทษ
โทษจามด
ตัวลีถือไม้เปลี่ยนมีดปิดตัวลี ได้คนเนี้ยพี่บูธคนเดียวมุมมีหามุมบูธเอาพี่
ตายตายแล้วตายแล้วใช่ไหมโอเค
ขอโทษโทษโทษ
นี่ไม่ให้สนับผมเฉิดเลยอ่ะ
ก็หาย
เฉิดดิสนับอะเฉิดกูอย่างเดียวเลย2เกาะแล้ว
ผมบอกบูธผมได้ไงผม
ก็หายเลยก้า
ผมหันไม่เจอทอมมี่เมื่อกี้ตัว
หมัดเดียวอ่ะไอ้เหี้ยมันเกาะกูไปเลยอ่ะ
โอ้ใจไหนนี่เฮ้ยหน้ามือชิบหาย
มา
งำงำงำ
งำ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 
ขี่ร้อยไหมผมขี่ร้อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอโทษนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยน้อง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 เร็วเร็วน้องเวลามีน้อยใช้สอยประหยัดพี่ เออดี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 
เติมแล้วไงพี่บางเอาเติมเลยขอน้องบ้างดิ
ขอบคุณเว้ยที่หลังไม่ต้องพี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
ขอน้องบ้างดิ
อุ้มติดตีนบ้างใช่ปะ
ขอบคุณนะที่หลังไม่ต้อง
เอาหลานกูตาย
เอาหยอกหยอกแหมน้องหยอกเล่นนะ
ไม่ตังค์ครับ
มามา
ไปเอา
ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมภายในวันนี้ ส่วนผม FC ตัวน้อยของโบ๊ท ไดมารุวันนี้ก็ขอปิดคลิป เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ดูรายการมาดูรายการเฮ้ยมาดูรายการมาดูรายการ
สวัสดีค่ะ